ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าโซนลาดพร้าวเนี่ยจะเป็นย่านที่มีบริษัทสตาร์ทอัพหรือว่าอาคารประเภทโฮมออฟฟิศมากกว่าที่คิด ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ มันเป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีหลายอย่างเลยที่เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับธุรกิจยุคใหม่ คือทำเลลาดพร้าวเนี่ยเขาจะอยู่ระหว่างตัวเมืองชั้นในกับชานเมืองนะครับ ดังนั้นจะใกล้แหล่งงานสำคัญหลายโซนเลย จะเข้าไปนัดเจอลูกค้าในเมืองก็ง่าย หรือว่าจะนัดลูกทีมมาเจอกันที่ลาดพร้าวเนี่ยก็ไม่ยากครับ เป็นย่านที่อยู่อาศัยหนาแน่นนะครับ แหล่งไลฟ์สไตล์เนี่ยครบเลย มีห้างสรรพสินค้าให้เลือกหลายแห่งนะฮะ เหมาะกับการใช้ชีวิตควบคู่ไปกับการทำงานครับ รถไฟฟ้ามีให้เลือกหลายสาย ทางด่วนมีให้เลือกหลายเส้นครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ราคาที่ดินและค่าเช่าในโซนนี้เนี่ยยังไม่แรงเท่ากับโซนในเมืองครับ แถมโซนนี้นะครับก็เต็มไปด้วยตึกแถวแล้วก็ทาวน์โฮมที่เราสามารถปรับเป็นโฮมออฟฟิศได้เลย จะอยู่ก็ได้ทำงานก็ดีครับ พูดถึงโฮมออฟฟิศแล้วเนี่ยวันก่อนผมเพิ่งไปรีวิวโครงการหนึ่งมาครับ กับ B-One ลาดพร้าวรามคำแหง ที่นี่เป็นโฮมออฟฟิศ 4 ชั้นนะครับ พื้นที่กว่า 600 ตารางเมตร ถือว่าหาได้ยากเลยนะ เยอะขนาดนี้ในโซนนี้นะครับ ด้านในมีลิฟต์ด้วย อยู่ในซอยลาดพร้าว 130 นะครับ เข้าออกสะดวก ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วก็เดอะมอลล์บางกะปิด้วยครับ สนใจติดตามเพิ่มเติมได้ทางรายการคิดเรื่องอยู่นะครับ